สวัสดีทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้วันนี้เราจะมาติดตามภารกิจเช้านี้ว่าเราที่มาเฮ็ดอย่างนี้มาถามสร้างปั้งมันกำลังเฮ็ดอย่างสร้างปั้งเฮ็ดอย่างน้อย
โอ้เปลี่ยนวาล์วน้ำครับ
ห่านคือบ่แล้วจักเทื่อ
น้ำปิดบ่อยู่ครับผม
ห่าน
วาล์ว <coughs> บ่เป็นครับ
วาวมันบ่เป็น
ครับ
มันเป็นหยัง
วาล์วหัวครับ น้ำเราปิดไว้น้ำหัวออกครับ
เออ
แล้ว ปั๊มไม้แล้วมันขึ้นบ้านนี้
วาวมันหัว
ครับวาล์วหัว นี่กำลัง
เราไปซื้อมาเฮ็ดใหม่
ครับ
อันนี้วาวน้ำบ่อยู่
วาล์วน้ำบ่อยู่ครับ
มันสิอยู่ว่าละบาดนี่นะ
จังหวะครับอยู่อยู่หรือมั้ง
อันตัวเก่ามันเป็นหยังจังบ่อยู่
มีเศษขยะเข้าไปค้างครับ
มันมีเศษขยะเข้าไปข้างน้ำเลยบ่อยู่
ครับ
พญานาคเลยบ่พ้นน้ำหั่นนี่
โอ้พ้นมาได้แล้วครับ
โอ้ยากแท้นี่
พ้นแล้วแล้ว
เออ
พ้นแล้วแล้วครับ ปิดไว้แล้วก็เสื้อไปเลย
แล้ววันนี้ภารกิจวันนี้ก็มาซ่อมพญานาคอีกบ่แล้วจักเทื่อ
อยู่แล้วบ้านในตัวนี้
เออ
น้ำอยู่แล้ว ครับ
ภารกิจวันนี้ก็ มันอยู่เทื่อเดียวเทื่อต่อไปมันสิอยู่บ่ละบาดนี่
อยู่ครับอยู่
เออ ภารกิจวันนี้ภารกิจซ่อมกะโหลกพญานาคเลย เพราะว่าปิดแล้วกะโหลกพญานาค น้ำมันบ่อยู่เขาเลยซ่อมใหม่อีก นี่ช่างปั้งบอกว่าบ่อยู่ ก็เลยเอามาซ่อมใหม่นี่ซ่อมเอาตัวนี้ออกไป ตัวเก่ามันออกไปนี่ตัวเก่าออกไป เอาหัวกะโหลกใหม่เข้ามานี่ซ่อม ซ่อม วาล์วพญานาคเนี่ยซ่อม ไดปั่นน้ำพญานาค กำลังทำภารกิจทั้งสองนี่แหละ กะโหลกมัน ไม่อยู่น้ำกะโหลกไม่อยู่น้ำพญานาคเลยไม่ได้พ่นน้ำเลยพะเนี่ย กำลังซ่อม สร้างปั้งกำลังซ่อม กำลังทำงานไป ตามมาภารกิจมาดู ภารกิจวันนี้ก็คือซ่อมได ปั่น ซ่อม <laughs> ไม่ใช่ซ่อมไดซ่อมหัวกะโหลก ซ่อมหัวกะโหลก ไดปั่นน้ำมันไม่อยู่เนี่ยตรงนี้ก็ซ่อมเหมือนกัน เปลี่ยนตัวใหม่ไม่ใช่ซ่อมเปลี่ยนตัวใหม่ วันนี้ช่วงเช้าบันไดพญานาคเลยยังไม่ <laughs> พ่นน้ำ นี่ก็ต้อง เปลี่ยนใหม่เรื่อย ถ้าหากว่า ตัวนี้ไม่ได้ก็คงจะ มันไม่เก็บน้ำปกติมันจะต้องไม่ต้องได้ล่อ ไม่ต้องได้ล่อน้ำบ่อยแต่ตัวนี้มันได้ล่อน้ำบ่อยเลย ภารกิจวันนี้ ภารกิจซ่อมน้ำ ภารกิจวันนี้ภารกิจซ่อมน้ำพญานาค <laughs> พาเราทำ โอ้ ปัญหามีไว้ให้แก้ ไม่ได้มีไว้ให้กุ้ม <laughs> ปัญหามีไว้ให้แก้ เป็นยังไง เป็นอะไรเนาะบาดนี่ ดีบ่เป็นตาแล้วบ่หานี่นะ ลอง
ลองต้องลอง
เดี๋ยวต้องลอง ท่านนี่นะกำลัง เอาไปเปลี่ยน เอาไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนเอาไปเปลี่ยนดูเป็นยังไงเนี่ย สร้างปั้ง เปลี่ยนหัววาล์วนี่ เปลี่ยนตัวนั้นออกไปเอาตัวนี้เข้ามามันไม่เก็บน้ำมันแห้งมันจะได้ กว่าจะเป็นหัวพญานาคกว่าจะพ่นน้ำได้ก็ มีปัญหาหลายอย่างขั้นตอนหลายขั้นตอน เนี่ยกำลังต่อเข้ามา กำลังต่อ กำลังต่อเข้ามา มีแนวกั้นว่าอันนี้มีแนวกั้นหัวกะโหลกบลาบันนี่นะ
นี่ครับ นี่ เดี๋ยวกำลังไปหาเนี่ยมัดอยู่ครับ
เนี่ย กำลังหาอะไรกัน กะโหลกไม่ให้อะไรเข้าไปในกะโหลก หัวกะโหลก อ้าวคลิปเช้านี้ก็มีแค่นี้ คือตามภารกิจ <laughs> ของแต่ละวัน ขอ ให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ